สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานนอร์ดวินนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเหรียญ Sealana นะ ตัวย่อ S E A L นะ เป็นเหรียญของ chain Solana นั่นเองนะ ก็เพิ่งเปิด ปิด presale ไปเมื่อสองวันที่แล้วนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เปิดเทรดนะ เปิดเทรดนะ ตอนแรกราคา presale ของเหรียญตัวนี้นะ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์สองสอง เอ้ย ผมน่าจะตั้งผิดไปนะ น่าจะสองตรงนี้นะ เดี๋ยวปรับใหม่แล้วกันนะ อ่า ตอนนี้เนี่ย เปิดเทรดวันแรกราคาลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห มหาศาลมากเลยนะ อ่า นี่นะ ก็จะเป็นช่วงที่เขา เอ่อ เปิดเทรดนะ ศูนย์จุดสองสอง นะ แล้วก็ขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็ร่วงยาว ร่วงตาม ตามตลาดคริปโตนี้ ตลาดคริปโตก็ร่วงแรงนะ จากประมาณ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ร่วงหลุดไป ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย เล็กน้อย ทำให้ เหรียญร่วงนะ รวมทั้ง Solana ด้วยนะ อ่ะ ไปดูกันนะ อันนี้ที่ผมมาดูเนี่ย ก็ผมก็ไม่เคยมา มาตลาดนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเขาเรียกว่า ดี อี เอ็กซ์ นะ เป็นตลาดแบบรวมศูนย์ แล้วก็หลากหลายรวม chain อันนี้เป็น chain Solana นะ แต่จริงๆเนี่ย มันก็จะ ซื้อขายได้แบบว่า สองแบบก็ซื้อแบบ ใช้ Solana ซื้อนะ เอส แอล เอส โอ แอล กับใช้ บี เอ็น บี ซื้อนั่นเองนะ อ่า คล้ายๆกันนะ แต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็ คิดเป็น ยู เอส ดี ที ตอนนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่ง แล้วกันนะ มันจะมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะ จริงๆมันต้องอยู่ ก็ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะ ก็ลดลงพอสมควรเลยนะ ราคาเหรียญเนี่ยนะ ลดแบบนี่ จริงๆตอนนี้ราคาเขาอยู่ประมาณนี้ ศูนย์จุดสอง เป๊ะเลยนะ พอเข้ามาปื๊ดขึ้นไปถึงนี่เท่าไหร่ ศูนย์จุด เอ่อ ขึ้นไปถึง ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สองหกสาม นะ แล้วก็เทยับเลยนะ เทยับจริงๆ เทยับมาถึงถึงระดับนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่ อ่า หนึ่งสี่ นะ ขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ร่วงยับอีกนะ ก็ขึ้นตามตลาดคริปโตเลยนะ ก็มีแนวโน้มที่ มันอาจจะดีกลับ แต่ว่าไปดู <laughs> ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย เขาเรียกซื้อแบบกุ้งนะ สิบ ยู เอส ผมก็น่าจะเป็นกุ้งกัน ไม่รู้ ผมอาจจะเข้าไปซื้อก็ได้นะ ซื้อแบบเป็นกุ้ง สิบ ยู เอส ถ้าซื้อเป็นแบบ อ่า ปลาใหญ่เลยนะ ไม่จะมีแบบซื้อแบบฉลามด้วยนะ ผมหาไม่เจอ ครับว่ากันมันจะมีซื้อซื้อบายบายนะ อ่า แต่ว่าในสี่เจ็ด ยี่สิบสี่ชั่วโมงตะกี้ผมเห็นมากสุดลบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ห้าสิบเก้า แล้ว โอ้โห ลงแรงมากๆนะ ต้องมารอดูนะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็สนใจนะ แต่ว่าตังต้องดูตังในกระเป๋าด้วยว่าจะเป็นไงนะ อ่ะ ต้องมารอดูกันนะว่าเห็นขวัญใจหลายๆเหรียญ เหรียญที่มันเป็นสัตว์แมวหมาอะไรอะไรเงี้ยมันจะขายดีนะ มาดูว่าเหรียญนี้จะได้รับความประสบความสำเร็จเหมือน พี อี พี อี หรือเปล่า อันนี้เป็นกบนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ อ่า ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครเว็บเทรดคริปโต อ่า ไม่ได้ ก็เหมือนขุดคริปโตนะ ลงทะเบียนวันนี้รับ สิบ ยู เอส อันนี้เป็น DigiMiner Cloud Mining ใครสนใจก็มาได้นะ ผมก็ทำประมาณสัก สิบสอง สิบสาม วันแล้ว ลงทะเบียนรับ สิบ ยู เอส ไม่รู้เขาจะแจกถึงตอนไหน เราก็สามารถเอาที่เงินที่ได้ไป ไปซื้อกำลังขุดต่อได้นะ อ่า ไปเทรดคริปโตอันดับหนึ่งไปเทรดคริปโตอันดับสอง คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่พี่หน้านะครับ บ๊ายบาย